สวัสดีครับในฐานะที่ประเทศเราเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนเรามาทำความรู้จักกับประเทศสมาชิกไปพร้อมๆกับการนับเลขเลยนะครับไปเลยครับราชอาณาจักรไทย1 2 3 4 5 6 7 แปดเก้าสิบตภาพพมาเจ็ดเน็ตเจ้าเล่ น้าชาวคชเสกุเศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 2, 3 4 5 6 7 8 9, ทํา

អាណាចក្រកម្ពុជា1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Malaysia satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh

Ratnarat Indonesia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Salam. Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Delapan Sembilan Sepuluh จาทานานรัตฟิลิปปินส์าดัโลอนลโลาัมกเป็นอย่างไรกันบ้างครับการนับเลขของกา

i